ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มาตรการรับมือ มู่จวินฮานและซูม่อออกจากจวนอ๋องมู่โดยมิได้นั่งรถมาพวกเขาเปลี่ยนเป็นชุดสีดำสนิทและเดินเท้ามายังจวนโหราวกับเป็นคนสัญจรทั่วไป บนถนนฉางอานผู้คนเดินกันขวักไขว่พ่อค้าหาบเร่หรือพ่อค้าแม่ขายตลอดสองข้างทางคนก็ตะโกนเสียงดังเพื่อเรียกลูกค้า แม้ยังมิถึงฤดูร้อนแต่เมืองหลวงก็เริ่มอบอุ่นแล้วมีผู้คนจำนวนมิน้อยเปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าเนื้อบางส่วนเด็กหลายคนก็มิได้ออกจากบ้านเพราะลมหนาวที่รุนแรงตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาบัดนี้จึงออกมาวิ่งเล่นตามท้องถนนอย่างสนุกสนาน ผู้เฒ่าที่ขายสุราหัวเราะอย่างมีความสุขในขณะรินสุราใส่จอกทางด้านบัณฑิตรูปร่างผอมบางก็ตั้งแผงข้างถนนเขากำลังรับจ้างเขียนจดหมายให้ใครสักคนเมื่อมองอีกมุมก็เห็นหญิงสาวแต่งตัวสะอาดสะอ้านผู้หนึ่งกำลังต่อรองราคากับพ่อค้า ในที่สุดเมืองหลวงก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครา มู่จวินฮานกวาดสายตามองไปโดยรอบเพียงครู่เดียว บัดนี้เมืองหลวงดูเหมือนมีชีวิตชีวาก็จริงแต่แท้ที่จริงกำลังมีคลื่นใต้น้ำซ่อนอยู่เพราะฮ่องเต้กังวลว่าอำนาจของพระองค์จะถูกโค่นล้มจึงระแวงอ๋องสอกุลต่างๆมาโดยตลอดและสนับสนุนพวกขุนนางหน้าใหม่ ในเวลานี้พวกอ๋องชนชั้นสูงและขุนนางใหม่กำลังทำสงครามการเมืองส่วนทางองค์รัชทายาทและองค์ชายเจ็ดก็จับกลุ่มต่อสู้กันอย่างลับๆทั้งที่รู้แก่ใจดีแต่ก็แสร้งทำตัวสงบเสงี่ยมหลอกลวงชาวบ้านตาดำๆว่าสถานการณ์ยังปกติ มุมปากของมู่จวินฮานยกยิ้มทว่าในดวงตาเฉียบคมคู่นั้นเปื้อนไปด้วยความเย้ยหยัน ซูม่อเดินตามหลังมู่จวินฮานและพยายามเบียดคนที่เดินเข้ามาคนแล้วคนเล่า คุณชายขอรับคุณชายรอบ่าวด้วยขอรับ เขาเปลี่ยนคำเรียกขานเพื่อจงใจปิดบังฐานะมู่จวินฮานขณะเดียวกันก็ค่อยๆวิ่งตามเจ้านาย มู่จวินฮานได้ยินก็เริ่มเดินช้าลงทันใดนั้นก็มีคนผู้หนึ่งเห็นหน้าเขาแล้วรีบก้มหน้าก้มตาเปลี่ยนทิศทางเดินไปยังตรอกด้านข้างทันที การกระทำลับๆล่อๆของคนผู้นี้ทำให้มู่จวินฮานเปล่งแววตาสงสัยออกมาแต่เขาก็มิได้ติดตามไป เมื่อมาถึงจวนโหซูม่อก็ดึงป้ายในแขนเสื้อออกมาให้คนเฝ้าประตูดูครู่หนึ่งแล้วเก็บเข้าที่เดิมทันที คนเฝ้าประตูคิดคำนับแต่ซูม่อรีบกำมือปรามซื่อจือมิอยากให้ผู้อื่นรับรู้ถึงการมาเยือนในครานี้เจ้าไปเรียนคุณหนูใหญ่ว่าซื่อจือมีเรื่องสำคัญจักคุยด้วย คนเฝ้าประตูจึงรีบพามู่จวินฮานมายังโถงด้านหน้าและกล่าวด้วยความเคารพท่านมู่ซื่อจือรอสักครู่ขอรับข้าน้อยจักรีบไปรายงานคุณหนูใหญ่เดี๋ยวนี้ มู่จวินฮานขานรับสั้นๆส่วนคนเฝ้าประตูก็รีบหมุนตัวเดินออกไปรายงานที่เรือนฉีอู ณเรือนฉีอูหมิงซินกำลังคุกเข่าตรงหน้าอันหลิงเกอ นางมีใบหน้าแห่งความรู้สึกผิดและโทษตนเอง คุณหนูใหญ่เพราะบ่าวทำงานพลาดมิรู้เกิดปัญหาขึ้นตรงไหนจึงทำให้ผู้อื่นรู้เรื่องที่ท่านกำลังกักตุนยาสมุนไพรจนเกือบทำให้ท่านต้องโทษสกบตอเป็นความผิดของบ่าวเองเจ้ากะ นางก้มหน้าดวงตาคลอไปด้วยน้ำใสและกล่าวโทษตนเอง คุณหนูช่วยชีวิตนางจากฝันร้ายและยังสอนนางอีกหลายสิ่งหลายอย่างด้วยความใส่ใจคุณหนูอุตส่าห์ไว้ใจให้ทำงานสำคัญแต่นางมิอาจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดียิ่งไปกว่านั้นยังเกือบทำร้ายคุณหนูหากคราวนี้เกิดอันใดขึ้นกับคุณหนูต่อให้นางตายไปนับหมื่นครั้งก็ยังมิอาจชดใช้ อันหลิงเกอเห็นท่าทีและคำขอโทษของหมิงซินก็โบกมือให้นางและมิมีท่าทีตำหนิแม้แต่น้อย เห็นได้ชัดว่ามีคนจงใจใช้เรื่องนี้ทำร้ายข้าเพียงแค่คว้าโอกาสนี้ได้โดยบังเอิญเท่านั้น ดวงตาคู่งามของนางก็เปล่งประกายเพราะพอเดาสาเหตุของเรื่องนี้ออกแล้วคนที่ทำให้องค์ชายเจ็ดออกโรงจัดการข้าได้นอกจากหลี่อีเหนียงแล้วคงมิมีผู้อื่นทำได้ ฮูหยินรองจักทราบเรื่องนี้ได้เยี่ยงไรเจ้ากะ ใบหน้าเล็กกลมของปี้จูเปื้อนไปด้วยความสงสัยสำหรับเรื่องกักตุนยาสมุนไพรทั้งเรือนฉีอูมีแค่พวกนางสามคนที่รู้เรื่องส่วนข้างนอกก็มีแค่ชูหยูและลู่จิงอยู่เท่านั้น ในเมื่อพวกนางจงใจทำเรื่องนี้อย่างเป็นความลับหมิงซินเองก็มีนิสัยสุขุมมิน่าปล่อยให้ผู้อื่นจับได้ ความสงสัยของปี้จูมิอาจคลายส่วนอันหลิงเกอก็คิดมิตก ก่อนหน้านี้ในเรือนของนางมีหูมีตาของหลี่อีเหนียงมิน้อยทว่าตั้งแต่นางกลับชาติมาเกิดใหม่ก็ค่อยๆส่งหูตาของหลี่อีเหนียงออกจากเรือนจนทำให้หลี่อีเหนียงมิมีทางสืบข่าวอันใดได้จากนาง ยิ่งไปกว่านั้น นางยังทำเรื่องกักตุนยาสมุนไพรอย่างลับๆและออกคำสั่งกับหมิงซินเป็นพิเศษว่าให้รับยาจากชูหยูและลู่จิงอยู่เข้าจวนในตอนกลางคืนเท่านั้น หรือหมิงซินมิระวังจนทำให้คนของหลี่อีเหนียงเห็นเข้า เมื่อครุ่นคิดแล้วก็มีทางนี้ทางเดียวที่เป็นไปได้มากสุด อันหลิงเกอถอนหายใจบนใบหน้ามิได้เผยให้เห็นความผิดหวังหรือความวิตกกังวล บางทีเราอาจมิทันระวังแล้วโดนคนของหลี่อีเหนียงเห็นเข้าก็ได้ นางคิดกำจัดข้าอยู่แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปทูลองค์ชายเจ็ดเพราะอยากให้องค์ชายมาจับตัวข้าในโทษฐานกบฏ ถ้านางโดนจับเข้าคุกจริงๆแล้วหลี่อีเหนียงคิดทำอันใดขึ้นมา นางก็คงมิมีแรงโต้กลับหมิงซินยังคุกเข่ามิยอมลุกคุณหนูเจ้าค่ะเรื่องนี้บ่าวผิดเองมิต้องปกป้องบ่าวหรอกเจ้าค่ะ อันหลิงเกอกดหน้าลงต่ำแล้วแซงทำโมโหข้าบอกว่าเรื่องนี้เจ้ามิได้เป็นคนผิดเจ้าจักคุกเข่ามิยอมลุกเพราะอยากขัดคำสั่งข้าใช่หรือไม่ในสายตาเจ้ายังมีนายเยี่ยงข้าคนนี้อยู่หรือไม่ บ่าวมิกล้าเจ้ากะหมิงซินรีบส่ายหน้าลังเลพักหนึ่งก็ลุกขึ้นยืน ส่วนปี้จูขยิบตาให้หมิงซินอยู่ด้านข้างตาคู่นั้นกระพริบจนแทบเป็นตะคริวอยู่แล้วทว่าหมิงซินก็มัวแต่ก้มหน้าก้มตามิเห็นการกระทำของนางด้วยซ้ำหมิงซินสังเกตเห็นใบหน้าของปี้จูหลังจากยืนขึ้นปี้จูเป็นอันใดไปหรือฝุ่นเข้าตาเจ้าหรือให้ข้าช่วยเป่าออกหรือไม่ มิต้องใบหน้าของปี้จูเผยให้เห็นความมิพอใจ นางอุตส่าห์ส่งสายตาให้หมิงซินเพื่อให้เลิกเอาความผิดเข้าตัว แม้คุณหนูดูเป็นคนเย็นชาทำตัวสนิทสนมด้วยยากแต่แท้ที่จริงก็เป็นคนอ่อนโยนมากขอแค่หมิงซินมิคิดทรยศคุณหนูก็มิมีทางเอาโทษอย่างแน่นอน อันหลิงเกอย่อมสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวเล็กน้อยของปี้จูสุดท้ายก็พอใจที่สาวใช้สองคนของตนสนิทกันเพราะดีกว่าพวกนางทะเลาะหรือวางแผนทำร้ายกัน ตอนนี้ผู้อื่นทราบเรื่องกักตุนยาสมุนไพรแล้วหมิงซินพาคนไปจัดการสมุนไพรพวกนั้นก็แล้วกัน อันหลิงเกอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงหาสถานที่ดีๆได้ ตอนนั้นหลี่อีเหนียงยกร้านภายใต้ชื่อมารดาให้นางดูแลนางยังเคยไปดูที่หอจินซิ่วและหลงจู้ของที่นั่นยังซ่อนความลับไว้มิน้อยทีเดียว ถ้าขนสมุนไพรไปไว้ที่นั่นก็มิน่ามีปัญหาอันใด ตอนนี้ข้าจะเขียนจดหมายปี้จูให้คนส่งถึงหลงจู้หอจินซิ่วถ้ามิมีอันใดผิดพลาดก็ขนสมุนไพรพวกนี้ไปไว้ที่หอจินซิ่ว ปี้จูได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้ารับหลังจากรอให้อันหลิงเกอเขียนจดหมายเสร็จแล้วนางก็รีบบอกคนนำไปส่งทันที หลงจู้คือ ผู้จัดการ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ